There's something inside you. It's hard to explain.
เอาล่ะหลานๆวันนี้คุณคุณลุงก็เอ้ยไม่ใช่ดิคุณปู่ก็ได้ ซื้อรถมาใหม่นะเราเราจะเราจะไม่เราจะไม่ขับรถนี้อีกแล้วเอาล่ะหลานๆตามตามปู่มารถอยู่หลังบ้านเรา
ไหนฮะลุง
เราขอนำเสนอรถรถ Mystery Machine
โอ้ครับปู่เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนล้อแป๊บ
The hell you mean วะ Mystery Machine
มึงไม่เคยดูสกูบี้ดูเหรอไอ้เหี้ยไม่เคยดูสกูบี้ดู
อะไรเนี่ย Mystery Mystery Machine รายการโดนตีมาสิบปีอะนะ
ไม่คือตอนนั้นน่ะปู่ก็เคยแบบไปร่วมงานกับแก๊งขบวนขบวนการไขปริศนาด้วย ซึ่งก็มีหมาพูดได้อยู่ตัวหนึ่งเราจะ modify รถให้มันแข็งแรงนะ <laughs> มึงเคยเห็นรถติดปีกไหมเดี๋ยวกูจะทำให้มึงดู
คนบ้า
นี่
อ๋อเฮ้ย
ติดปีกไงเทล่ามึงเห็นไหมติดปีกอ่ะนี่ต่อเติมนี่ต่อเติมจะไม่มีใครทำอันตรายเราได้เว้ยระหว่างขับรถอ่ะมึงดูนะเนี่ยกันกันชนรถกันชนรถนี่กันชนรถ
โอ้โห
นี่อ่า
โอ้นอนเลย
นี่ <laughs> กันชนรถ
เนี่ยเอาเอไฟอะไรเงี้ยไปแตะหน้ารถเลย
อ๋อ
เวลามีโจรมาแบบ Give me your money เปิดไฟ
เหี้ยเหี้ยเอาล่ะเอาเอาอาหารไปด้วยนะจำได้ว่ากูเก็บโดนัทไว้ตรงนี้เนี่ยนี่ไง
แอคเซส
อ่า
เอา
อ่านี่กูโอเค กูมีรูปอันเนี้ยมันเป็นรูปที่แบบว่าเป็นตัวแทนของแม่ย่านางเว้ยตัวแทนแม่ย่านาง
ถังแก๊สโซลีนอยู่ไหน เอ้ยอยู่เออถังแก๊สโซลีนเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันหรือยัง อันนี้คือแม่ย่านางประจำรถ
เฮ้ยต่อยดิเอาเอาโต้ต่อย
ผมจะไปกินผมจะไปกินผมไปแล้ว
เออไอ้ไอ้กระจายกระวอ
เอกชัยเติม
เออ
ห้องตายมันไม่ได้เติมตรงนี้ เอาส่งมันมาส่งมันมา
กันชนหรือตัว
กลับมาแล้วครับปู่
โอ้ไอหลานเวรมึงไปทำอะไรมาวะหลานโจชี
ใช่ครับ
โอเคกูโอเคแม่มึงบอกให้กูพาไปดิสนีย์แลนด์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมึงขึ้นรถเลย ขึ้นรถกันเลยหนุ่มๆเราจะไปดิสนีย์แลนด์กัน
ไอ้กูดักตรงนี้เอ้ย
เอาละเรียบร้อย
กูกิน
ออโต้ออโต้ต่อยดิ
เอ่อเบอร์เกอร์อันนี้เราเก็บไว้สำรองนะอย่าอย่ากินมั่วซั่วเอาละสตาร์ทรถกันได้
กาแฟกาแฟ
อ๋อ
เราจะ
ปิดประตูปิดประตู
ปิดไงฮะ
ใครอยู่ใกล้สุดอ่ะปิดสี
อยู่ไกล
โอ้โหทำไมรถมันดูโคลงเคงจังวะ
ไอ้
อเมริกา
เฮ้ยเดล่าเอาเบอร์เกอร์ออกไปจากหน้าปูหน่อย
แต่นะปู
ไม่ไม่ไม่เผื่อเผื่อเผื่อมึงจะแบบหิวไงระหว่างเดินทาง
แต่กูมองไม่เห็น
กิน
เอามือมือติดมือติด
ความสะดวกสบายย่อมมาพร้อมกับความลำบากเว้ย
โอ้ทะเลทรายดินแดนแห่งความอ้างว้าง เฮ้ยเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
ลุงลุงใจเย็นนะลุง
เกือบแล้วเกือบชนหินเลยไอ้เหี้ย
ครับทำไมเธอทำไมทำไมแถวบ้านเรากันดารจังเลย
อ๋อคือมันเอาไว้กันซอมมันเป็นแหล่งสุดท้ายที่เอาไว้กันซอมบี้นะ
จริงเหรอลุง
เอาล่ะเดี๋ยวปู่ขอเปิดเพลงก่อนนะ อ่าเชี่ยร้อยสามสิบสี่ Robux พ่องตาย รู้ไหมว่าตอนเนี้ยปู่แม่งโคตรแบบ
ครับ
โคตรกลัวแบบน้ำมันเออไม่ใช่ดิหม้อหม้อน้ำหม้อน้ำหมดมากเลย
หมอน้ำไหม้ลุงปูน้ำหมดแล้ว
เราต้องหาปั๊มหรือที่ใกล้ที่สุดแถวๆนี้เพราะตอนนี้ยังไม่เจอปั๊มเลย
เราอยากได้รถแรงนะปู
รถสีแกงจะไปแรงได้ไง
ปั๊มแถวนี้มันอยู่ไหนวะถ้าเจอปั๊มก็ช่วยดูทางเฮ้ยเดินหน้าเดินหน้า
นั่นอะไรอ่ะตึกวะ
เราเราเราต้องการน้ำเปล่ามากเลยตอนนี้เราต้องการน้ำเปล่าเติมไหมนะเติมหม้อน้ำอะ
อ๋อโอ้โหเออ
เออคุณหนูออโต้ช่วยกรุณาหุบปากไว้ได้ไหม เอาล่ะนี่คือบ้านคนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรอะไร
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรสั่นเมื่อกี้อะไรสั่น
ไม่มีนะ
กูว่าเราต้อง modify รถเราใหม่แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้กูยังไม่ทันวิ่งเลยทำไมมันเสีย
โอ้คงไม่มีใครอยู่เนาะ
โอ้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  hobo hobo hobo
ร้านรักเจออะไร
hobo hobo hobo
ร้านรักร้านรักขอเดินทำไมด่วนออกมาเอกชัย
เจอตัวเองไทย
ทิ้งอะไรแล้วลุงภารกิจอันทรงเกียรติ
hobo อยู่ด้านใน
เปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู
drop the net drop the net
ไปไปลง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 
เอาเอาลุง
เอาลูก
อ้าว
ลุง
ลุง
ลุงไปไหน
ขวดไม่แตกลุงตัวแตกไปแล้ว
เอาเอาศพไปไหนแล้ว
อ้าวกูตาย
เอาลูก
คุณ
ลุงระเบิดระเบิด
ไปไปไปเจ้ยเอาไปเอาไป
โอ้โหเกินใหม่ไม่ได้ด้วย
นี่เลย
กูนั่งตรงนี้
กันชนอันเนี้ยมันแบบว่ามันเอาไว้แบบต้านต้านแรงลมแบบแบบหลัก aerodynamic ไงไม่เคยเรียนมา หลัก aerodynamic ไอ้เหี้ย
ไม่เคยเรียนเลยเชีย
เอ
โอ้คาเลยเอร้อยสี่เก้า
อ เอาละตอนนี้เตรียมเสบียงเสบียงเรามีแล้วใช่ไหม
อืมมีแล้วอุ้ยเดี๋ยว
เอาละ
กูเครื่องนี้
ขอขออัญเชิญหมอผีโก้ให้พรก่อนไปนะ
โอเค
เอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
จริง ไม่มือถือกูได้ยินเป็นไปไม่ได้นะทำไมคอมกูคอมกระจอกเอ้ย
ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะ
แล้วมีอะไรอยู่ในรถกูเนี่ยไอ้เหี้ย
รูปนี้เป็นรูปนำโชคไปไปที่ข้างหน้า
แล้วก็มีรูปแมวฮิตเลอร์อยู่ด้วย ใครไม่เอาขนมปังมาแปะรูปแมวฮิตเลอร์วะ
เอาให้มันกินเนี่ย
นั่นมันแมวกูเอาขนมปังไปเก็บไว้ด้านหลังรถเพราะมันเป็นเสบียงที่เรามีอยู่ไม่กี่ชิ้น
ใช่
โอ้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 มึงเอากันให้เต็มที่เลยไอ้เหี้ย
นั่งดีเลย
ไปไปนั่งดีๆออโต้มึงนั่งดีๆก่อนที่กูจะส่งมึงไปไปคุยกับจีซัสขอบคุณมาก
เราจะไปขุดน้ำมันกัน
เราจะเดินทางตอนนี้เราก็เดินทางมาได้สามสิบเมตรและสี่สิบเมตรห้าสิบเมตร เราจะไม่ขับเร็วมากเพราะว่ามันจะเปลืองหม้อน้ำที่อยู่ด้านหน้ารถ
เราจะอดตาย
เออลุงค่าลุงค่าได้ปิดฝาน้ำมันหรือเปล่า
ปิด
คุมคุมแรงเป็นด้วยเหรอเนี่ย
เราปิดไว้แล้วปูเช็คดีแล้วแหละ เอาละอืมด้านหน้าเห็นแล้วว่าอ๋อเป็นกระบองเพชร
เอาเนี่ยกูไม่ได้เอาของปลุกเสกมาด้วยว่ะ
แต่เวลาเราเชื่อในพลังอำนาจของหมอผีโก้
ได้เลยกูจะ
ใช้
กูจะกำลับด้วยมือเปล่า
หมอผีจะกลายเป็นผีหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นงั้นจริงหมอเออมันไม่ใช่ดิถ้าเป็นงั้นจริงก็ปูว่าปูตายดีกว่า เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้ามีด้านหน้าด้านหน้าเราเราจะจอดด้านหน้ากัน
รุดของ
ไปแต่ว่าเราจะจอดประมาณนี้พอ
ทำไมมันไม่ปล้นเราหรอกนะปลุกเสกไปแล้ว
เน็ตเน็ต
เฮ้ยจอดมาแค่นี้โอ้โห สกายเลย นี่แหล้วเนี่ย
โอ้โหในในบ้านมีใครไหม
นี่นี่นี่มีคนหนึ่ง
เฮ้ยคนจะต่อมีขวานไหมมีขวานไหม
เออ
เฮ้ย
เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้
หมอผีหมอผีทวงเวลาทวงเวลาเร็วหมอผีทวงเวลา
อันนั้นน้ำมันน้ำมันจริง
น้ำมันเหรอ
เออ
น้ำมันไปแล้ว
หายไปไหนวะ
มันหยิบไม่ได้
หายไปไหนวะเดี๋ยวเอาตะหลิวฟาดเลยไม่ไม่
เนี่ยผม
เฮ้ย
กินน้ำมันอะไร
กูรอดกูรอด
เหี้ย
อันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้มันดีเซลมันดีเซลเราใช้ไม่ได้เอาดีเซลทิ้งไปเอาน้ำมาเอาน้ำมาเอาไปเติมหม้อน้ำเร็วๆเอาไปเติมน้ำโคนอส
เฮ้ย
โอเคได้
ส่งมากูขอเช็คก่อนว่าใช่น้ำเปล่าหรือเปล่า
ไอ้ไอ้อ่า
โอเคน้ำเปล่าน้ำเปล่าเปิด
กูดูมาแล้ว
เติมเติมเติม โอเคเติมจบแล้วโอ้โหรถรถรถมันเกี่ยวกาดมากเฮียเกี่ยวกาดมากเร็วๆหมอพีโก้ หมอพีโก้
มาด้วยขอเป็ดยางก่อน
ไม่ลอยนะหมอพีโก้
เอาเลยเนี่ยดับปิดประตูเร็ว
โอเคแป๊บนึง
เอ้ยเหี้ย
เอาละ
แม่งทะลุหน้าต่างไปเลยเมื่อกี้โอเคขึ้นมาดับนั่งที่ sit down sit down please
เออไม่ต้องเลย
หลีบเกินคุณโอ๊คไอ้เหี้ยหลีบเกินลุง
ทำไมที่เกิดเกิดทำไมถึง
โดนโดนคลิปเลยไอ้เหี้ย
ทำไมถ้าตัวปฏิหารให้พวกแกเห็นเองเก็บ
เราจะไปไหนฮะลุง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหน้าเหมือนมีเป็นหออะไรสักอย่างเลยใช่ไหม
หอไอเฟล
เออเออด้านหน้าด้านหน้าไงแวะไหมแวะไหม
เออมีของดี
ไปปารีสเอ๊
ของดีแน่นอนหอไอเฟล
โอ้ Water Tower
เบรก
คนบ้า
เบรกเบรก
เบรกมือเนี่ย
โอ้ย
จอดไกลเกินไกลกว่านี้หน่อย
ก็มันใกล้แค่นี้แล้ว
พอใกล้กว่านี้พอใกล้กว่านี้เดี๋ยวเบรกจะไม่เบรกจะไม่อยู่
เบรกมือเลยมีคนอยู่มีคนบ้าอีกหนึ่งตัว
ให้มือปราบสัมภเวสีจัดการ
มือมือปราบสัมภเวสีคนบ้า
ใครอยู่บนหลังคาเนี่ย
ตอนนี้กำลังทะเลาะกับเออเป็ดยางอยู่
กระต่ายอ้วนกระต่ายอ้วนอยู่บนหลังคา
เฮ้ยรถช้ามากเลยอ่ะไอ้เหี้ยอ่ะ
เป็นจนสิ่งไม่ได้ที
Let's close
มึงอ่ะเก๋าเหรอ
เอ้ยซอมบี้
โอ้รถแตก
เฮ้ยรถแตกเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรรอไม่เป็นไร
ไป
กับเงินได้
คนด
น้ำมันยังอยู่ดีโอเคโอ้โหรถไอ้เหี้ยรถ
ไฟบีเด
รีบรีบซ่อมรถเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวปูเข้าไปเอาของในในในหอมีอะไรบ้างเฮ้ย
มีช็อกโกแลต
เครื่องยนต์มีเครื่องยนต์รถว่ะ
เครื่องยนต์แบบไหน
ดี
ำตลก
แรงป่ะน่ะ
เราซ่อมรถอยู่เนี่ย
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยคนบ้าคนบ้า
ที่เป็นรถติดใต้รถ
โอ้โห
เหี้ยสูบอยู่ใต้รถไอ้เหี้ยเสื้อสูบไอ้เหี้ยเสื้อสูบใช่ไหมเสื้อสูบ
ทำไมดีว่าล้ออีกสองล้อติดอยู่ใต้รถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เอออ้า
มาไปใกล้ลงมาไปใกล้ดิ
การจัดการ
อย่าจกจัดการมัน
อ้า
หรืออันนี้มันไม่ทำ damage แล้วเนี่ย
ไปหาขวานดิ
ขวานอยู่ไหนอะ
ไปข้างในอ่ะมีป่ะ
ไม่มีมีขวานไอ้ดับจะตายแล้วดับตาย
ดาดาว
แจ็คกี้
โอ้ย
ไม่ได้
揺れた歪んだ世界にだんだん
อ้าอ้า
เอ้ยตายดิวะ เอ้ยเฮ้ยแหลมขนาดนี้มันยังไม่ตายอีก
ไอ้
หรือไม่มันตายวะ
เฮ้ยได้แล้ว
ล้อล้อล้อเอาล้อมาเอาล้อมาลูกนี้มีล้อสำรองไว้ดีกว่ามีล้อสำรองไว้ดีกว่าเฮียปิดประตู ขึ้นรถปิดประตู
เลยกับพวกนี้ได้มอขนาดนั้นได้ไง
เอาคอปเปอร์เอาไม้ออกมาทำไมเนี่ยเอาติดกันข้างหน้าเหมือนเดิมอะ เอาแบบแทงไง
เร็วๆขึ้นรถ เร็วรีบไปก่อนที่พวกคนสติไม่ดีจะฆ่าพวกเรา ล้านล้านรีบขึ้นมา
โคโนดเอกชัย ฮะ
เออ เจ้า
มานี่สิ
โอ้มันตามไปอยู่ข้างบนรถ ไอ้ก็ใช่เอามึงรอมันหน่อย โอ้ หลาน
บร
โอ้
กลับเข้ามา มันเต้นแล้วโอ้โอ้ลง
โอ้ยสองสองตัวเลย
โอ้ รถ รถ โอ้
มันตายนะตายนะ
โอ้ โอ้
รีบไปกันเร็ว
เออ
ก่อนที่จะไม่ได้ไป
เอ้ย ยา
เข้าบ้าน
โอ้เชียแม่งโอ้
กดอีเบอร์นั่งกดอีเบอร์นั่ง
เร็วๆทำไมรถไม่ขยับวะ
มันใช้มนต์ดำอะไรกัน
หมอผี ไล่ผีหน่อยหมอผีก็
โอ้
รถขยับไม่ได้หมอผีก็
ผีไล่
อ๋อรถไม่ขยับหมอผีก็ หมอผีก็รถไม่ขยับ
มันไม่ตามมันไม่ตามกู
รถผีสิง
มันเมินกูไปเลย
โอ้
ต้องไปเจอเจอ
หมอผี หมอผี รอมัน
ไม่มีขวา
รอมัน
เอาเรา
โอเคคือรถคือรถเร็วๆคือรถ คือรถ
ไอ้
ไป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 
บิดบิดบิด เอ้ยอย่าพึ่ง
เร็วขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ โอ้ โอ้ เฮ้ยอย่าทำหลานกู ลงมา ไอ้เหี้ยแม่งคิดว่ามึงคิดว่ามึงคนไร้บ้านเลยมึงเฟี้ยวมากวะ
โอ้ที่แม่งคนดำกลับไปทำงานแกซัก
กูบอกให้มึงลงมาไอ้สัตว์
ไวไวรีบ
เอาล่ะกูจะไม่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 มึงล่อก่อนเดี๋ยวกูจะอาศัยจังหวะนี้ย้ายรถก่อน เอกชัยเอกชัย
เอกชัย
เอกชัย เอกชัย
เอกชัย
โอ้ โอ้ยโย โอ้ โอ้ โอ้ยแม่งเอ้ย
อะไรอะไรวะเนี่ยแม่ง
โอ้ โอ้ยมึง โอ้ยยัง
ไอ้ ไอ้ไอ้แย่ดิสนีย์แลนด์กอนรอ
โอ้ย
ดิเตดิสนีย์แลนด์
โอ้ ไม่ ไป อ่ะ เออเยอะ
ได้เวลาทิ้งหลาน
เอออ้าวทำไมรถไม่ขยับวะโอ้ยเอาของ
ไปโอ้ย โคดอนโคดอนล่อมาหากูโคดอนจะตายแล้ว
โอ้ย
ตาย
โอ้ย
เอาเต้าไปช่วย
โอ้ขยับได้แล้ว
ไปเลยไปเลยกูบุกเสกตรงนี้กูจะบุกเสกตรงนี้เอง มาดิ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 
เร็วขึ้นรถมา เหลือออโต้กับโก้แล้วโคนอสละปู่ไม่เหลือใครแล้วปู่ไม่เหลือใคร
ตายไปแล้ว
ฮะโคนอสตายแล้ว
เออ
ไม่เออแล้วกูจะบอกพ่อแม่มันยังไงดีวะเนี่ยมอมี่โก้ปู่กลับมาช่วยแล้ว
ไม่โอ้มันตาย มันไม่มีอาวุธ
โก้ฉันมาแล้ว รีบวิ่งแล้ว เร็วโก้เร็วเร็ว เร็วเร็วรถเราอยู่ข้างหน้าโก้ รถเราอยู่ข้างหน้า เหนื่อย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 
หลายบ้านหลายบ้าน
อ๋อ
เฮ้ยโอ๊กโอ๊กมาตีกูมาตีกูมาตีโอ๊ก
เรื่องของมึง มาแล้วมาแล้วมาแล้วสตาร์ทรถสตาร์ทรถ
กูจะตายกูจะ
โก้
So get away and
โก้
to know and let yourself go.
ข้างหน้ามีบ้าน
เออคุณครับเอาคนไร้บ้านอีกไอสัตว์โอ้
ระเบิด
มีระเบิดไหมเดินทำไมอ่ะเดินทำไมเดินทำไม
ใช่ไหม
มีไหมมีไหมแม่งทำไมมาเที่ยวกันดีๆทำไมต้องเจอกับความชิบหายอะไรแบบนี้
ไม่ต้องห่วงแล้วโอ้
อ้าวใครล่ะ
ใครวะ
วิญญาณใครน่ะ
คือหมอผี
หมอผีโก้
ข้าขอโทษด้วยที่ข้าไม่สามารถที่จะปลุกเสกและช่วยให้ทุกคนนั้นรอดพ้นได้ ต่อจากนี้ข้าขออวยพร ให้เจ้านั้นเดินทางอย่างปลอดภัยเจออาวุธก็ตีหัวแม่ง
ตีผมแม่ง โอ้ช่างช่างซาบซึ้งอะไรอย่างเช่นนี้ ขอบคุณมากขนาดตายไปแล้วยังอุตส่าห์มาอวยพรอีกเออ
ขอให้โชคดีนะโอ้
ขนาดตายไปแล้วยังอุตส่าห์มาอวยพรอย่างเงี้ย อ๋อด้านหน้าตรงนี้ของอ้าว
อ๋ออ๋อ
อ่ะเอา
ไอ้
ไอ้เหี้ยจบจบคลิปไอ้สัตว์